จบเกมแล้วครับพี่น้อง หลักฐานชิ้นสุดท้ายที่มัดตัวระบอบฮุนเซนจนดิ้นไม่หลุดโผล่มาจากของชิ้นเล็กๆ ที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือครับ คลิปวิดีโอที่ทหารไทยเราเก็บได้จากมือถือของทหารกัมพูชาบนภูมะเขือ มันไม่ใช่คลิปธรรมดา แต่มันคือคู่มือสอนการวางทุ่นระเบิดสังหารคนไทย แบบคำต่อคำครับ หลักฐานชิ้นนี้กำลังจะถูกส่งไปถึง ยู เอ็น คณะทำงานอนุสัญญาออตาวาและผู้นำอาเซียนทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับว่า จุดจบของละครตบตาชาวโลกมันมาถึงแล้ว และหายนะอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับกัมพูชาบ้าง
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลักฐานชิ้นเด็ดที่ผมบอกได้คำเดียวว่ามันคือ End Game หรือฉากจบของมหากาพย์โกหกที่เพื่อนบ้านเราพยายามปั้นแต่งมาหลายเดือนครับ พี่น้องครับ ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เราคนไทยเจ็บปวดและอัดอั้นตันใจกันมามากพอแล้ว กับการที่ต้องทนเห็นทหารกล้าของเราต้องมาเสียขาให้กับกับดักขี้ขลาด แล้วยังต้องมาทนฟังคำโกหกรายวันของฝั่งกัมพูชา ที่ไม่เพียงแต่ปฏิเสธหน้าด้านๆ แต่ยังสาดโคลนใส่เราสารพัด ทั้ง fake news อาวุธเคมีที่โป๊ะแตก ทั้งละครชาวบ้านร้องไห้ที่น่าสมเพช พวกเขาคิดว่าแค่ตะโกนดังๆ โกหกซ้ำๆแล้วโลกจะเชื่อ แต่พวกเขาคิดผิดครับ เพราะในขณะที่พวกเขากำลังแถจนสีข้างถลอก ประเทศไทยเรากำลังเก็บใบเสร็จชิ้นที่ใหญ่ที่สุด ที่จะปิดเกมนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแล้วเหมือนฟ้ามีตาครับ ความจริงมันก็ปรากฏออกมาจากหลักฐานที่พวกเขาทำหล่นไว้เอง ฉากที่หนึ่ง หลักฐานคาจอ จากมือถือทหารกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ขณะที่ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกองทัพเรือเรากำลังเคลียร์พื้นที่บนภูมะเขือ ก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องตกอยู่ เป็นของทหารกัมพูชาที่ทำหล่นไว้ตอนหนี พอเจ้าหน้าที่เราเอามาเปิดดูเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ในเครื่องมีทั้งภาพนิ่งและคลิปวิดีโอที่บันทึกวันเวลาไว้ชัดเจน เป็นภาพทหารกัมพูชาในเครื่องแบบเต็มยศกำลังถือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง เป็นพวงพวงๆและที่เด็ดที่สุดก็คือมีคลิปที่พูดเป็นภาษาเขมร เหมือนกำลังถ่ายทอดวิธีการใช้งานและสาธิตการวางทุ่นระเบิดอย่างละเอียด ในคลิปมีเสียงพูดชัดเจนเลยครับว่า ดึงสลัก อย่าบีบ ค่อยๆดึงออกมา อย่าบิด นี่ไม่ใช่การจัดฉากครับ แต่มันคือคู่มือการก่อเหตุของคนร้ายที่ถูกบันทึกไว้ด้วยมือของพวกเขาเอง และที่โป๊ะแตกซ้ำสองจนหน้าหงายไปเลย ก็คือชาวเน็ตไทยเรานี่แหละครับ ช่วยกันสืบจนรู้ว่าทหารกัมพูชาที่อยู่ในคลิป ชื่อนายร้อยตรีอุมเซง ซึ่งเคยมีภาพถ่ายตอนลาดตระเวนร่วมกับทหารไทยเราด้วย จบเลยครับ ข้ออ้างที่ว่าไทยจ้างคนมาแต่งชุดทหารเขมรนี่ คือจบสิ้นกันไปเลย ฉากที่สองกรรมตามสนอง ระเบิดที่วางเอง ยังไม่ทันข้ามวันครับพี่น้อง คืนวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นมาอีกครั้งบริเวณปราสาทตาควาย ตอนแรกฝั่งกัมพูชาก็รีบโวยวายตามสเต็ปเดิมเลยครับว่า ไทยยิงปืนใหญ่ใส่ แต่กองทัพภาคที่สองของเราตรวจสอบแล้ว ยืนยันว่าไม่ใช่เสียงปืนใหญ่ แต่คาดว่าน่าจะเป็นเสียงทหารกัมพูชาเหยียบระเบิดที่ตัวเองแอบเอาไปวางไว้ โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าละครอีกครับพี่น้อง กรรมมันติดจรวดจริง ๆ ฉากที่ สาม ความจริงที่ปิดไม่มิด ไฟลามทุ่งถึงบ้านตัวเอง ตอนนี้หลักฐานมันมัดตัวแน่นจนดิ้นไม่หลุดแล้วครับ แม้กระทั่งรัฐบาลฮุนเซนก็ยังคงหน้าด้านปฏิเสธ บอกว่าไทยจัดฉาก แต่ไม่มีใครเชื่อแล้วครับ สื่อดังทั่วโลกอย่าง บี บี ซี อัลจาซีรา The Diplomat เอามือก่ายหน้าผากแล้วเริ่มรายงานข่าวนี้ไปทั่วโลกแล้วครับ และที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือตอนนี้ไฟมันเริ่มลาม
เข้าบ้าน
ตัวเองแล้วครับ ในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาตอนนี้เดือดเป็นไฟเลยครับ ประชาชนของเขาเริ่มไม่เชื่อรัฐบาลตัวเองแล้ว เกิดการทะเลาะกันเองอย่างหนักว่าตกลงความจริงมันคืออะไรกันแน่ นี่คือสิ่งที่ระบอบเผด็จการกลัวที่สุดครับ คือวันที่ประชาชนของตัวเองตาสว่าง และที่มันเหมาะเจาะไปกว่านั้นคืออะไรครับ คือช่วงเวลานี้คณะทูตทหารจากชาติต่างๆ ที่เราเชิญมายังประเทศไทย พวกเขาได้เห็นหลักฐานเด็ดชิ้นนี้สดๆร้อนๆ ไปพร้อมกับเราเลยครับ
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องโกหกโป๊ะแตกแล้วจบนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของหายนะลูกโซ่ที่กะถล่มระบอบฮุนเซนอย่างแน่นอน หนึ่ง. คือการถูกสอบสวนลากไส้ในเวทีโลก หลักฐานคลิปจากมือถือชิ้นนี้มันจะถูกส่งไปทุกที่ครับ ทั้ง ยู เอ็น คณะทำงานอนุสัญญาออตตาวาที่ญี่ปุ่นเป็นประธาน และอาเซียน เรื่องนี้มันจะไม่จบแค่ทุ่นระเบิดนะครับ แต่มันจะนำไปสู่การสอบสวนเรื่องอื่น ๆ ที่เน่าเฟะของตระกูลฮุน ทั้งเรื่องคอร์รัปชัน การละเมิดสิทธิมนุษยชน และธุรกิจสีเทาที่ซุกซ่อนไว้ สอง คือแผนเอาใจอเมริกาพังพินาศ ฮุนมาเนตพยายามจะตีตัวออกจากจีนแล้วหันไปคบค้ากับอเมริกา แต่ฝันไปได้เลยครับ ญี่ปุ่นคือพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของสหรัฐ การที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นประธานอนุสัญญาออตตาวามาเห็นหลักฐานคาตาแบบนี้ สหรัฐไม่มีทางไว้ใจขายอาวุธให้ชาติอันธพาลที่ละเมิดกฎหมายสากลซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เด็ดขาด สาม คือประชาชนของเขาเองจะลุกฮือ เมื่อความจริงปรากฏเศรษฐกิจที่พึ่งพาแต่เงินช่วยเหลือและการลงทุนจากต่างชาติกำลังจะพัง ประชาชนที่ถูกหลอกด้วยวาทกรรมชาตินิยมมาตลอดก็จะเริ่มอดอยาก และเมื่อท้องหิว สมองก็จะเริ่มทำงานครับ พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามว่าผู้นำของเขาพาประเทศมาสู่จุดนี้ได้อย่างไร นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายจากภายในที่แท้จริงครับ และผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ศัตรูของเราไม่ใช่พี่น้องชาวกัมพูชา พวกเขาคือเหยื่อของระบอบเผด็จการที่กดขี่และมอมเมาพวกเขา คนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้ก็คือพวกเขาครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ กัมพูชาโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สุดท้ายก็โป๊ะแตกเพราะหลักฐานชิ้นใหญ่ที่สุดที่มาจากมือถือของทหารตัวเอง คลิปสอนการวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แบบละเอียดถูกพบโดยทหารไทย และกำลังจะถูกส่งไปประจานทั่วโลก ทั้ง ยู เอ็น ออตตาวา และอาเซียน หนำซ้ำยังเกิดเหตุระเบิดที่คาดว่าทหารกัมพูชาเหยียบกับระเบิดตัวเอง เป็นการตอกย้ำกรรมตามสนอง ตอนนี้แม้แต่ในโซเชียลของกัมพูชาเองก็เริ่มปั่นป่วน ประชาชนไม่เชื่อรัฐบาลตัวเองอีกต่อไปแล้ว สื่อดังทั่วโลกเริ่มตีข่าว นี่คือ end game ที่แท้จริงของระบอบฮุนเซนครับ ความน่าเชื่อถือพังพินาศ แผนการต่างประเทศพังทลาย และกำลังจะเจอกับวิกฤตศรัทธาจากประชาชนของตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหาแอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Live วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้และบอกแอดมินว่าขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสเมนไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ